สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.ไมตรี อินประสิทธิ์ในฐานะคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมทั้งรักษาการผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน แล้วก็ยังดูแลศูนย์วิจัยคณิตศาสตร์ศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วย วันนี้มีเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกัน ซึ่งในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า Open Class ภาษาไทยผมใช้คำว่าการเปิดชั้นเรียนเราเป็นคนนำร่องคำศัพท์นี้เข้ามาพร้อมๆกับโครงการ APEC Lesson Study เมื่อ 13 ปีที่แล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหม่มาก ตอนที่เราเอานวัตกรรม Lesson Study ซึ่งเราใช้ในภาษาไทยว่าการศึกษาชั้นเรียน เป็นแนวคิดใหม่ในการที่จะปฏิรูปการศึกษาที่พุ่งเป้าไปที่การยกระดับคุณภาพชั้นเรียน ซึ่งในสมัยเมื่อ 15 ปีที่เราเริ่มต้นแนวคิดนั้นถือว่ายังไม่มีคนเข้าใจเรื่องพวกนี้เลยว่าไปทำอะไรในชั้นเรียน เราก็เลยหาศัพท์ที่จะสื่อกับคนว่าถ้าจะปฏิรูปเนี่ยต้องทำยังไง เราก็บอกชั้นเรียนที่เคยเป็นของครูคนเดียว ครูสอนอยู่คนเดียวทำอะไรอยู่คนเดียวแบบนี้มันพัฒนาไม่ได้ แล้วมันก็ไม่มีทางจะปฏิรูปได้ เราก็เอาแนวคิดของญี่ปุ่นมาปรับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากนะครับ เพราะวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยไม่มีใครให้เข้าไปในชั้นเรียนตัวเองนอกจากศึกษานิเทศหรือผอ.เข้าไปดู เราก็เลยคิดว่างั้นเราเอาชั้นเรียนเราเนี่ยมาเปิดกว้างให้ใครก็ได้ที่มีทัศนคติที่จะร่วมกันยกระดับคุณภาพชั้นเรียน พยายามจะช่วยกันทำความเข้าใจนักเรียนของเราเนี่ยแทนที่จะเอาอะไรไปใส่หัวเขาเนี่ย มาทำงานด้วยกันในชั้นเรียน ชั้นเรียนแบบนี้จึงเป็นชั้นเรียนที่เปิดกว้างทันทีนะแล้วเราก็ฝึกกันตั้งแต่ว่าในชั้นเรียนเนี่ยมีครูที่สนิทที่เชื่อกันมาดูซิว่าเราจะคิดทำยังไง พอสิ้นเทอมเราก็ลองเอาชั้นเรียนเนี่ยมาศึกษาร่วมกัน จนกระทั่งเรากล้าที่จะมายืนในเวทีระดับชาติหรือระดับนานาชาติที่เราจะเปิดกันวันที่ 30-31 มีนา ก็เรียกว่าเป็น National Open Class สมัยก่อนคนก็ไม่ได้มากมายขนาดนี้ แต่ปีนี้เรามาไกลคนที่สนใจว่าเฮ้ยนวัตกรรมตัวนี้มันสร้างวัฒนธรรมใหม่ในชั้นเรียนนะเอาชั้นเรียนมาเรียนรู้ร่วมกันมาปรับปรุงร่วมกันคุณครูก็เปิดกว้างยอมรับแนวคิดของนักเรียนอะไรแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยอยู่คู่กับโครงการ APEC ที่เราทำร่วมกับมหาลัยสุกุบะและก็กลุ่มเครือข่ายเศรษฐกิจของ APEC มาตลอด 13 ปี ก็หวังว่าวันนี้ก็จะได้เห็นนะมีทั้งครูญี่ปุ่น ครูจากฟินแลนด์ ครูจากอิหร่านและครูของเราเองที่ได้พัฒนาตัวเองในโครงการในโรงเรียนในโครงการวิจัยก็จะมาเปิดชั้นเรียนของตัวเองเพื่อเรียนรู้ร่วมกัน ก็ขอให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เราถือว่าเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการหรือทางวิชาชีพร่วมกันก็ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันเพื่อมุ่งเป้าการปฏิรูปการศึกษาที่เรารอคอยกันมากว่า 20 ปีครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ